สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะกับน้องฟ้าพระเครื่องนะคะ วันนี้ อี พี ที่ หกร้อยสี่สิบสาม ค่ะ สวัสดีพี่ๆชาว YouTube แล้วก็สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี พี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เปิดรับชมช่องของแม่ค้านะคะสำหรับช่องของเรานะจ๊ะ ก็เป็นช่องที่นำเสนอพระเครื่องนะคะ มีมาแบ่งปันพี่ๆหลากหลายมากมายเลยนะคะ ในช่องของแม่ค้านะคะ วันนี้ก็มีมานำเสนอพี่ๆทั้งหมด สิบห้า รายการเหมือนเดิมนะ ช่วงนี้ก็อาจจะมาน้อยๆแต่มานะอยู่นะคะ ค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ ขอพี่ๆพร้อมรับนะคะ ส่วนพี่ๆท่านใดที่สะดวกโอนนะคะ ก็มีส่วนลดให้สำหรับพี่ๆที่สะดวกโอนนะคะ วันนี้เราก็มีหลายรายการเลยที่สวยแล้วก็น่าสนใจนะคะ ถ้ายังไงนะคะ ก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดถูกใจให้ช่องน้องฟ้าพระเครื่องด้วยนะคะ แม่ค้าไม่ได้ไปไหนนะจ๊ะ ยังอยู่กับพี่ๆตลอดนะคะ ขอให้พี่ๆทุกๆท่านนะคะ ใจดีเปิดรับชมช่องของแม่ค้านิดนึงนะจ๊ะ ค่ะวันนี้นะคะ ทั้งหมด สิบห้า รายการค่ะ เราเปิดราคาเริ่มต้นที่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะจ๊ะ เหมือนเดิมนะคะ เวลาแจ้งปิดพระแจ้งปิดเป็นหมายเลข แล้วก็สอบถามเป็นหมายเลขเหมือนเดิมค่ะพี่ๆ เริ่มที่พระสมเด็จกันเหมือนเดิมเลยหมายเลขหนึ่งนะจ๊ะ อ่ะอย่าลืมนะคะ ช่องทางการติดต่อช่องของแม่ค้านะคะ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์นะ ไอ ดี ไลน์ พระฟ้าหนึ่งสองสามนะ ส่วนหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ แปด สี่ สาม หก สอง สอง สี่ เก้า ศูนย์ ตามนี้เลย หรือพี่ๆจะกดลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะคะ แม่ค้าปักลิงก์ไลน์ไว้ให้จ้ะหมายเลขหนึ่งนะคะสามารถขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ พระฟ้าหนึ่งสองสามนะจ๊ะ ไอ ดี ไลน์ เวลาแคปภาพหน้าจอรบกวนแคปตอนที่แม่ค้าแปะหมายเลขแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆ รายการที่หนึ่งเราแบ่งปันไปที่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะจ๊ะ ต่อมาค่ะรายการที่สองหากแม่ค้าพูดผู้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะ สำหรับพี่ๆที่รับชมแล้วอาจจะแม่ค้าพูดผิดไปบ้างอะไรบ้างต้องขออภัยนะจ๊ะ เนื่องจากบางทีแม่ค้าก็อาจจะไม่ได้มีความรู้เรื่องพระเครื่องมากมายนะจ๊ะพี่ๆ ให้พี่ๆพิจารณาเองนะจ๊ะ อันไหนที่แม่ค้าพูดผิดไปอะไรพี่ๆก็สามารถที่จะให้ความรู้แม่ค้าได้นะคะ รายการที่สองจ้า สองร้อยห้าสิบ เช่นกันนะคะ ต่อมาค่ะรายการที่สามเนื้อเก่ามากเลยนะคะ หมายเลขสามนะจ๊ะ หากส่องไม่ชัดเจนนะคะ พี่ๆขอภาพเพิ่มเติมได้เลย พี่ๆที่ไม่สะดวกในการแอดไลน์นะคะ ก็พิจารณาให้ดีนะจ๊ะ ก่อนปิดพระนะจ๊ะ หมายเลขที่สามค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะ สำหรับพี่ๆสะดวกโอนมีส่วนลดให้อีกนะ หมายเลขที่สี่ค่ะ หมายเลขที่สี่เป็นสมเด็จแหวกม่านนะจ๊ะ พระครูสังนะจ๊ะ พี่ๆวัดอินค่ะ หมายเลขที่สี่นะคะ ไม่เร็วไปเนาะพี่ๆ หมายเลขที่สี่ค่ะ ไปที่สองร้อยห้าสิบบาทเช่นกันนะคะ รายการที่สี่ ต่อไปรายการที่ห้านะคะ เป็นพระผงนะคะ กระดูกผีค่ะ วัดโพท่าเตียนนะจ๊ะพี่ๆ พระผงกระดูกผีนะคะ รายการที่ห้านะจ๊ะ หมายเลขที่ห้านะคะ อ่า พระผงกระดูกผีนะคะ วัดโพท่าเตียนจากพี่ๆสามร้อยบาทนะคะ ไปต่อรายการที่หกเลยค่ะ รายการนี้เก่ามากเลยค่ะ พี่ๆเป็นสมเด็จ ปิรันนะคะ เนื้อเก่ามากเลยค่ะพี่ๆ พระปิรันนะคะ หมายเลขที่หกนะคะ พระปิรันนะคะ พี่ๆสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต่อไปรายการที่เจ็ดค่ะ องค์เล็กมานิดนึง องค์นี้ก็เก่ามากเลยนะจ๊ะ พี่ๆดูเนื้อได้เลยนะ เห็นกับตา เห็นแบบตาเห็นนะคะ เก่ามากๆเลย สำหรับหมายเลขที่เจ็ดนะคะ เป็น พระผงนะคะ พี่ๆหลวงพ่อปานนะจ๊ะ พิมพ์จันลอยค่ะ นี่นะคะ วัดคูสลอดนะจ๊ะ พี่ๆเนื้อเก่ามาก ด้านหลังนะจ๊ะ รายการที่เจ็ดนะจ๊ะ สามร้อยบาทนะคะพี่ๆ สามร้อยบาทค่ะ พระผงหลวงพ่อปานนะคะ พิมพ์จันลอยนะจ๊ะ ต่อมาค่ะ หมายเลขที่แปดนะคะ องค์นี้เลี่ยมกันน้ำเรียบร้อย เนื้อเก่าเนื้อสวยแน่นอนเลยค่ะพี่ๆ เป็นอ่าเหรียญหล่อนะคะ เป็นเหรียญหล่อค่ะ พระพุทธชินราชนะคะ เนื้อเก่าสวยมาก เลี่ยมพร้อมใช้งาน เนื้อเก่ามากค่ะ นี่เป็นด้านหลังนะคะ เป็นเนื้อด้านหลังนะจ๊ะ เลี่ยมกันน้ำเรียบร้อยนะคะ พี่ๆรายการที่แปดนะคะ เหรียญหล่อพระพุทธชินราชนะจ๊ะ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ อ๋อ ขออภัยค่ะพี่ๆ ฝุ่นน่าจะเยอะไปนิดหนึ่งขออภัยด้วยนะคะ ขออภัยในเสียงและรอด หมายเลขที่เก้า องค์นี้สวยมากๆเลยค่ะพี่ๆเนื้อสวยจริงๆนะคะ รายการที่เก้าค่ะ พระคงลำพูนนะจ๊ะ พระช่องเราตรงปก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ พี่ๆแม่ค้ารับประกันตรงปกแน่ๆนะจ๊ะ พี่ๆพิจารณาให้ดีก่อนปิดพาแค่นั้นจ้ะ ปลายทางนะคะ แม่ค้าขอคนพร้อมรับเลยนะจ๊ะ แม่ค้าขอคนพร้อมรับเลยค่ะ ไม่พร้อมอย่าเพิ่งสั่งปิดนะจ๊ะ พี่ๆก็ อ่า ดูไปเรื่อยๆนะจ๊ะ วันไหนพี่ๆพร้อมก็ ค่อยปิดเนาะ เนื้อสวยมากค่ะ รายการนี้เนื้อสวยมากนะจ๊ะ หมายเลขที่เก้านะคะ หมายเลขที่เก้านะคะ พระคงลำพูน สองร้อยห้าสิบ นะคะ พี่ๆ สองร้อยห้าสิบ จ้ะ ต่อไปหมายเลขที่สิบค่ะ องค์นี้เป็นพระปิดตานะจ๊ะ เนื้อผงค่ะ หลวงพ่อเชยนะจ๊ะ พี่ๆ หลวงพ่อเชยค่ะ วัดบางกระสอบนะคะ นี่ด้านหลัง ฝากกดติดตามช่องน้องฟ้าพระเครื่องด้วยนะคะ น้องฟ้าพระเครื่องค่ะ มีพระเครื่องสวยๆมาให้พี่ๆชมเยอะแยะหลายรายการเลยนะคะ ในช่องของน้องฟ้าพระเครื่องนะคะ ถ้าเปิดเข้ามารับชมนะจ๊ะ สามารถชมย้อนหลังได้นะจ๊ะ แต่ ถ้าย้อนไปเยอะๆก็ไม่มีพระเหลือแล้วนะคะก็ต้องดูช่วงหกร้อยกว่าขึ้นมานี่แหละจ้ะ อ่ะหมายเลขที่สิบนะคะพระปิดตานะคะหลวงพ่อเชยจ้ะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะพี่ๆต่อไปค่ะเป็นรูปหล่อแล้วนะคะหมายเลขที่สิบเอ็ดนะคะรูปหล่อหลวงพ่อเดิมจ้า หลวงพ่อเดิมนะจ๊ะก้นมีจานนะคะพี่ๆ เนี่ยนะคะถ้าแม่ค้าส่องไม่ชัดเจนก็ต้องขออภัยด้วยนะ สามารถขอภาพเพิ่มเติมได้นะจ๊ะพี่ๆที่ อยากจะดูภาพเพิ่มเติมนะ น้องฟ้าพระเครื่องค่ะพี่ๆฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณสำหรับพี่ๆที่เพิ่งเข้ามากดติดตามด้วยขอบคุณสำหรับพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยนะจ๊ะ นี่นะคะใต้ฐานมีรอยจานนะจ๊ะพี่ๆ นี่จ้ะ หลวงพ่อเดิมนะคะรายการที่สิบเอ็ดนะจ๊ะสองร้อยห้าสิบค่ะพี่ๆสองร้อยห้าสิบจ้ะ ต่อมาสิบสองค่ะ เป็นหลวงอ่าอันนี้เลี่ยมกันน้ำแล้วนะคะหมายเลขสิบสองเป็นหลวงพ่อกันนะจ๊ะพี่ๆวัดเขาแก้วค่ะ ปีสองพันห้าร้อยนะคะหลวงพ่อกันจ้ะ เป็นรูปหล่อนะคะ ใส่กรอบสแตนเลสนะจ๊ะพี่ๆ นะจ๊ะ ด้านหลังนะคะ นะคะอาจจะมาวันเว้นวันนะจ๊ะพี่ๆเพราะว่าช่วงนี้ก็อืมก็หาพระยากอยู่เหมือนกันนะจ๊ะหมายเลขที่สิบสอง แต่ก็จะมาแบ่งปันเบาๆให้กับพี่ๆวันนี้นะคะเราไปต่อกันได้นะจ๊ะพี่ๆแม่ค้าอยู่ได้ พี่ๆไปต่อได้เราก็โอเคนะจ๊ะสามร้อยห้าสิบนะคะสำหรับหลวงพ่อกันนะจ๊ะวัดเขาแก้วค่ะพี่ๆปีสองพันห้าร้อยนะ ต่อไปรายการนี้เลยสิบสามนะจ๊ะเป็นพระปิดตาเลี่ยมกันน้ำเรียบร้อยเนื้อเมฆพัดนะจ๊ะพี่ๆหลวงปู่ดีจ้ะ วัดบ้านยางนะคะนครปฐมเนี่ยนะจ๊ะ เนื้อเมฆพัดนะจ๊ะ ด้านหนึ่งนะคะ เลี่ยมกันน้ำเรียบร้อยนะคะสำหรับหมายเลขที่สิบสามนะจ๊ะเปิดไปที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะเนื้อเมฆพระปิดตานะจ๊ะหลวงปู่ดีนะคะหลวงปู่ดีจ้ะ อ่ะสิบสี่นะคะเป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดค่ะพี่ๆเลี่ยมพร้อมใช้แล้วเช่นกันนะจ๊ะ ด้านหลังนะจ๊ะ เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะคะ พี่ๆหมายเลขที่สิบสี่นะคะ สามร้อยห้าสิบบาทเลี่ยมปติกเรียบร้อยนะคะ ต่อมารายการสุดท้ายเป็นมีดหมออ่าพี่ๆถามมา องค์นี้เล็กจิ๋วเอาไม่ใช่นะ มีดหมอด้ามนี้ด้ามนี้ไหมคะพูดผิดนะคะ อ่า ทำด้วยกระดูกนะ แต่ไม่ไม่ทราบว่าเป็นกระดูกอะไรนะ พี่ๆดูเอาเอง มีกิ๊บหนีบนะจ๊ะ เหมือนเช่นเคยเลยพกพาติดตัวได้แน่นอนนะจ๊ะ มีกิ๊บหนีบตรงนี้นะจ๊ะพี่ๆ ความยาวประมาณสามนิ้วนะคะ โดยรวมนะจ๊ะ โดยรวมค่ะ สวยมากแบบ ด้ามจิ๋วนะคะ อันนี้เรียกว่าด้ามจิ๋วนะคะ เป็นมีดหมอสาริกานะจ๊ะ ด้ามกระดูกจ้ะพี่ๆ ฝักกระดูกจ้า นี่นะคะ อ่านี้แม่ค้าไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะ พี่ๆลองพิจารณาดูนะจ๊ะ เป็นด้ามจิ๋วนะคะ พกพาติดตัวได้นะคะ ไว้เป็นสิริมงคลกับ เรานะคะ นี่นะคะด้ามนะจ๊ะ นะจ๊ะ อ่า อันนี้ฝักค่ะพี่ๆ ฝักนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ ใช้งานได้ปกติเลย นี่นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ สวยงามนะคะ พี่ๆ สวยงาม หมายเลขที่สิบห้า รายการสุดท้ายของเรา สามร้อยห้าสิบ นะจ๊ะ สำหรับมีดหมอนะจ๊ะ มีดหมอสาริกาจ้ะ อ่ะ วันนี้ก็ผ่านไปอีกหนึ่ง อี พี วันนี้นะคะ อี พี ที่หกร้อยสี่สิบสาม นะจ๊ะ พี่ๆ ก็ดูให้ดีก่อนปิดพระนะจ๊ะ บอก อี พี บอกหมายเลขให้ถูกต้องเนาะ ช่วงนี้ไม่ต้องสับสนเยอะค่ะ เพราะว่าแม่ค้าลงน้อยมากนะคะ ไงก็กราบขอบพระคุณสำหรับพี่ๆที่เข้ามารับชมแล้วก็ปิดพระช่องของแม่ค้าด้วย ขอให้พี่ๆทุกท่านทุก อ่าคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะจ๊ะ วันนี้ก็แม่ค้าก็ต้องลาไปก่อนแล้ว เราจะมาพบกันใหม่ใน อี พี หน้ากับภาพสวยๆแบบนี้อีก วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ